ตีของมาต่อเอกยังเนี่ยเนาะ ไอเนี่ย รถบดเนี่ย
ย้อยกันอะไรเลยมันไงเลยวะ
<laughs>
ย้อยไปทำยักษ์ไข่เลย
ไอไอไอตัวตั้งไอตัวเทาๆน่าจะเลี่ยมๆมั้งเนาะ
ขาวทองก็ดิ
เออ
เมียเลย
เออ
ไอ้นี่ชนะมา
ยังยังยังเอาไก่ใส่ไม่ได้อีก ไอ้คุก <laughs> ไหน ว่าตัวมันยังเขียวเลยมันโดนก้อยทุบมา ก็มันโดนไอ้รถบดทุบมาไอ้ไอ้ไอ้ ลายทุบอะตัวเขียวมึงดูสิ ปกตีก็ก้อยอีกรอบหนึ่งมันจะไปเหลือได้แล้ว
ขอให้ขอไว้ได้ไหมไปหน้าขอได้ไหม
ก็เนี่ย
วันเดียวเลยนี่แล้วก็
ตัวมันยังเขียวอยู่เลยเนี่ย
เดินก็ใส่แล้วก็
ก็ไอ้นั่นก็ก้อยก็จะมันก็ตีตายสิ
ถ่ายยา มันไปถ่ายยาแล้วเป็นเขียวแค่นี้นะ
ฮะ
ของเขาตีนเจ็บตาเจ็บปากบิดกูยังตีให้
เออนั่นยังว่า
เจอช้ากันมั้ย หมด โอ้ยหาไม่ได้มั้งดูก่อน
หาไก่เจอไหม
ดูมันก็รู้
บ้านแกปันหลุมได้เนาะใครไปมาไม่ได้เลย
ดูไก่ว่ะคนนะ
หาตัวดู
ไก่ผักรวมอยู่ ไก่
ไอ้เพี้ยไอ้บอลบอลบอล
เราบอกยกผักได้ทุน
ไปบอลมาเข้าทางกันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิเดี๋ยวสิโอ้ย
วิธีการจับไก่บอกมาดิ
หลุดซะ สี่ร้อยใช่ไหม
อะไรไม่รู้อัดวิดีโอไปตา
โอ้ยกดเขา มีลงยูมีแฟนเพจเขา มึงไปกดติดตามกูยัง ไปกดเลย เดี๋ยวสับมาเดี๋ยวกดให้ ฮะ ไปไปเอามา